ดู prelim จบ top 5สกลนคร อุบล ความเห็นส่วนตัว
มาแล้วค่ะ เปิดโผ Top 5 Miss Universe Thailand 2024 จากน้ำตาลชลิตา รุ่นพี่นางงามเคาะ 5 สาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ หลังสร้างชื่อมองขาดเคาะไม่เคยพลาด จนแฟนๆ สถาปนาให้เป็นกูรูนางงามตัวตึงคนใหม่ของวงการค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2024 ในรอบ Preliminary ค่ะ ที่ทำเอาเวทีลุกเป็นไฟนะคะ ตั้งแต่เปิดโชว์แรกจากศิลปินสุดแซ่บเจ้าของเพลงฮิตอย่างแบดมิกนะคะหรือว่าคุณมิกเฉลิมศรีค่ะ กับโชว์ชุดฟ้ารักพ่อค่ะ และ 3 ศิลปินรับเชิญนะคะ ได้แก่แอนโทเนียโพซิลนิชาค่ะ และคุณเจนนิเฟอร์โจนส์นะคะที่มาร่วมร้องแรปนะคะแล้วก็โชว์แดนซ์สร้างความสนุกสนานไปด้วยกันค่ะ โดย 40 สาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ ก็มาในลุคของแอร์โฮสเตสสุดเซ็กซี่ค่ะ พร้อมกับผ้าพันคอคอลเลกชันพิเศษนะคะลาย MUT ค่ะ และมงกุฎนะคะจาก TPNGlobal
คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้
โอมากาเสะเชฟเทเว่นชั้นดีชวนกระดอมแรมซี่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ถ้าฟ้ามา MUT ฟ้าต้องได้มง
และไปกันต่อในรอบการแนะนำตัวนะคะจาก 40 สาวงามค่ะ ที่มาในชุดว่ายน้ำสีดำนะคะก่อนที่จะเฉิดฉายในชุดราตรีค่ะ พร้อมกับอีกหนึ่งโชว์สุดเก๋นะคะแบบ Gentlewoman จากมิกเฉลิมศรีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการประกาศรางวัลต่างๆค่ะจากผู้สนับสนุนนะคะมอบให้สาวๆกันอีกด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของรอบชุดประจำชาติค่ะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวๆแต่ละคนแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับการประกวดนางงามนะคะ สิ่งที่ต้องมาคู่กันและเป็นสีสันของการดูนางงามค่ะ นั่นก็คือการเปิดโผของเหล่ากูรูนางงามนะคะว่าจะเคาะใครบ้างสาวงามคนไหนนะคะจะเตะตาเป็นพิเศษค่ะ และคาดว่าน่าจะต้องเข้ารอบลึกนะคะ เข้าใกล้มงมากที่สุด โดยกูรูนางงามแต่ละคนนะคะจะมีวิธีการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไปค่ะโผ top five ของเหล่ากูรูนางงามนะคะก็จะไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ มีทั้งคนที่เคาะตรงบ้างเคาะไม่ตรงบ้างนะคะ สลับกันไป แต่หนึ่งในกูรูนางงามหน้าใหม่ค่ะที่แฟนนางงามจับตามองนะคะ ก็คือคุณน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ค่ะ เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี 2016 และในปีนั้นค่ะน้ำตาลนะคะ เธอก็ยังเป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ไปประกวดต่อนะคะบนเวทีใหญ่ Miss Universe 2016 ที่จะต้องไปเชือดเฉือนกันกับเหล่านางงามนะคะทั่วโลก แต่สาวน้ำตาลค่ะเธอก็สามารถเข้าไปถึงรอบลึกได้นะคะในรอบ 6 คนสุดท้ายเลยทีเดียว และต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยประสบการณ์การวิเคราะห์นางงามการมองนางงามนะคะ ถือว่ามีความแม่นยำสูงมากๆค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมองไม่เคยพลาดเลยนะคะ โดยล่าสุดนะคะหลังจบการประชันโฉมของเหล่าสาวๆค่ะในรอบ preliminary แล้วน้ำตาลค่ะยังได้เคาะ top five เลยทันทีนะคะซึ่งก็ได้แก่อุบลราชธานีค่ะภูเก็ตนะคะมหาสารคามกรุงเทพและสกลนครค่ะ โดยไม่ได้เรียงอันดับแต่อย่างใดค่ะ
ดู prelim จบ top 5สกลนคร อุบล ภูเก็ต กรุงเทพ มหาสารคาม จบ ความเห็นส่วนตัว
ทั้งนี้นะคะน้ำตาลก็ยังได้โพสต์ top five ในดวงใจของเธอไว้บน Facebook อีกด้วยนะคะพร้อมกับยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะว่าใจเนี่ยชอบสกลสุดเลย เพราะว่าสวยแบบนางพญาและอีกคอมเมนต์ค่ะที่บอกว่าไปลุ้นตอบคำถามเอาเพราะว่าเบาจนไม่มีใครโดดเด่นออกมาขนาดนั้นห้ามดราม่าดูตามหน้างาน และในระหว่างชมการประกวดค่ะก่อนที่จะเคาะ top five นะคะเจ้าตัวค่ะก็ม่วนจอยสุดๆมีการเคลื่อนไหวใน Facebook เป็นระยะระยะนะคะให้ได้พอกระตุกต่อมอยากรู้ของเหล่าแฟนๆนางงามนะคะว่าอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่าอุบลเดินสะใจมาก สกลสวยมากเสียดายภูเก็ตองค์ประกอบดีหมดเลยแต่ว่าเดินไม่มั่นใจใด ๆ วันนี้ให้อุบลทั้งสองรอบ และยังทิ้งท้ายในค่ำคืนหลังการประกวดรอบ prelim นะคะด้วยโพสต์ที่บอกว่าใครมงปีนี้ได้หมดเพราะว่านอตอจะไปเชียร์ถึงเม็กซิโกด้วย ซึ่งใน 5 จังหวัดที่สาวน้ำตาลเคาะนะคะ ก็น่าจะตรงใจหลาย ๆ คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีนะคะ MUT 08 มุกการฤทัยทัศบุตรค่ะ ภูเก็ต MUT 17 ซูริสุริสาสุสันนาเรโน มหาสารคามค่ะ MUT 07 นะคะ ป๊อปปี้บุญนิสาจันทราราชัย กรุงเทพค่ะ MUT 40 โอปอสุชาตาช่วงศรีและสกลนครค่ะ MUT 33 นาทาเลียวันเนสพุกทอง ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ในการเคาะ top five ของน้ำตาลค่ะท่านผู้ชม ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะน้ำตาลได้สร้างตำนานนะคะ ตั้งแต่ปี 2022 ค่ะ เธอได้เคาะ 5 ประเทศสุดท้ายนะคะบนเวที Miss Universe ที่มีสาวงามจากทั่วโลกไปประกวด 86 คนค่ะ โดยน้ำตาลนะคะมองว่า top five ในปีนั้นค่ะ ก็ได้แก่สาวงามจากประเทศคูโรเซาโดมินิกันรีพับลิกค่ะปัวโตริโกนะคะเวเนซุเอลาและ USA โดยที่ไม่มีชื่อของแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะที่เป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปประกวดในปีนั้นติดโผของเธอ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนั้นสาวน้ำตาลเนี่ยโดนสาปโดนถล่มหนักเลยทีเดียว จนกระทั่งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมคะผลการตัดสินในปีนั้นนะคะ สาวงามที่ได้เข้ารอบลึกค่ะไปยืน 5 คนสุดท้าย ตรงเป๊ะๆค่ะแบบไม่มีพลิกโผที่น้ำตาลเคาะเอาไว้เลย ต่อมาค่ะในการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2023 นะคะน้ำตาลก็ได้ตอกย้ำตำนานความแม่นความปังของเธออีกนะคะด้วยการเคาะ top five ค่ะท่านผู้ชมค่ะได้แก่แอนโทเนีย เจสซี่ วีนา เจนนี่ และนลินค่ะ และในครั้งนี้นะคะมากกว่าการเคาะ 5 คนสุดท้ายไม่พลิกโผแล้วเนี่ยแต่ลำดับค่ะยังถูกต้องอีกด้วยนะคะ ซึ่งปีที่แล้วค่ะท่านผู้ชมในปี 2023 นะคะเราได้แอนโทเนียโพซิลเธอคือคนที่คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand ปี 2023 ไปครองได้สำเร็จนั่นเอง และในครั้งนี้ค่ะปี 2024 นะคะสาวงามคนใดจะเป็นผู้ที่ครองมงกุฎ Starlight Crown นะคะจากโมวัดและ top five ค่ะที่สาวน้ำตาลเคาะเอาไว้นะคะ ปีนี้จะผิดโผหรือไม่ร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมลุ้นกันได้ในค่ำคืนตัดสินนะคะคือวันอาทิตย์นะคะที่ 14 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ